สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้นะคะเปิ้ลมากับสูตรขนมปังโฮลวีทนะคะที่ใช้การจี่ในกระทะแทนการอบนะคะสูตรนี้นะคะสามารถใส่ไส้ได้ด้วยนะคะ ใส่น้ำนะคะลงในอ่างผสมค่ะ นม น้ำมันพืชค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ยีสต์ค่ะ ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีนะคะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดี แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งโฮลวีทค่ะโฮลวีทที่เปิ้ลใช้เนื้อประมาณนี้นะคะไม่ได้หยาบมากแล้วก็ไม่ได้ละเอียดมากนะคะ จากนั้นนะคะผสมหรือนวดให้เข้ากันดีนะคะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งในการนวดแป้งได้นะคะ นวดจนแป้งเนียนนุ่มมือดีนะคะยืดหยุ่นดี ใช้เวลานวดเล็กน้อยนะคะประมาณ10นาทีถึง15นาทีนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นนวดจนเขารวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะรวบให้เป็นก้อนนะคะแล้วพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งนะคะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้นะคะแป้งครบเวลาแล้วนะคะเพิ่งจะแบ่งเป็น4ก้อนนะคะก้อนละ100กรัมนะคะโดยประมาณสามารถแบ่งเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ วันนี้เปิ้ลจะทำแบบไม่ใส่ไส้นะคะแต่สูตรนี้สามารถใส่ไส้ได้นะคะ เมื่อเราคลึงเป็นก้อนกลมแล้วนะคะเราจะพักให้กลูเตนคลายตัวนะคะสัก 10-15 นาทีนะคะก่อนจะรีดขึ้นรูปหรือก่อนที่เราจะใส่ไส้นะคะในกรณีที่บางคน อยากจะใส่ไส้นะคะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเรามารีดขึ้นรูปกันนะคะเปิ้ลหยิบก้อนแรกออกมาก่อนนะคะวันนี้นะคะเปิ้ลจะขึ้นรูปแบบไม่ใส่ไส้นะคะจะรีดเป็นวงกลมหรือวงรีก็ได้นะคะเปิ้ลจะรีดเป็นวงกลมนะคะประมาณสัก10 เซนนะคะ ประมาณนี้นะคะจากนั้นนะคะเราวางเรียงบนกระดาษนะคะหรือ ถาดอบนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นประมาณเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40นาทีนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะช้าเร็วอาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะพักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะแป้งขึ้นฟู สวยเลยนะคะ เราจะจี่นะคะ ด้านละ 5 นาทีโดยประมาณนะคะ ให้ใช้ไฟกลางไปทางอ่อนนะคะ ระยะเวลาในขึ้นอยู่กับขนาดของขนมปังที่เราทำด้วย วางแบบนี้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเอากระดาษรองอบออกนะคะ จับเวลานะคะ ด้านละประมาณ 5 นาที ตอนนี้ครบ 5 นาทีแล้วนะคะเปิ้ลจะกลับด้านนะคะ เป็นแซนด์วิชกระเป๋าเป็นแฮมเบอร์เกอร์ได้เลย ใส่ไส้ก็ได้นะคะ